ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
หนาวแล้วจ้า หนาวแล้วคุณผู้ชมรู้สึกไหมคะว่าหนาวแล้วนะก็แหมหนาวเนี้ยมาช้ากว่าปกตินะคะ แต่เอ๊ะก็ไม่รู้ว่ามันจะหนาวสักกี่วันกันนะคะเนี่ยเอาเถอะยังไงก็ต้องเตรียมตัวเอาไว้ อย่างเหล่าดาราคนดังที่เขาก็เตรียมตัวไว้แล้วเหมือนกันค่ะ
หน้าหนาวนี้เราก็ได้สั่งให้ยาหลีถักโครเชต์ เสื้อหนาวนะครับไว้แบ่งกันเป็นเซตเดียวกันนะครับพร้อมผ้าพันคอแล้วก็หมวก
รับลมหนาวนะคะทำไมถึงการแต่งตัวนี่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตยีนไว้ก่อน
ซื้อเสื้อกันหนาวนะเท่ๆใส่เป็นแจ็คเก็ตเท่ๆสักตัวหนึ่งนะฮะสองตัวใส่ไว้ตอน เช้าๆหรือตอนเย็นๆ
ก็ไม่มีอะไรมากก็แต่งตัวให้มัน อุ่นไว้หน่อยละกัน
อันนี้ขอร้องนะพี่เสื้อหนาวนะครับ
ทำไมอ่ะ
มันจะหนาวยิ่งขึ้นซื้อครับซื้อเสื้อกันหนาวครับกันหนาวครับ
ก็ต้องหาใครมาไม่ใช่นะ
ก็ไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อหนาวมาบ้างแล้วเหมือนกัน
ตอบไปทางเดียวกันเอ้ยคนละทางเลยนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็มีเสื้อกันลมหนาวกันแล้วนะคะ ว่าแต่เราจะไปไหนทำอะไรให้ได้บรรยากาศหนาวๆกันดีละคะเนี่ย
ไม่อยากทำงานอยากนั่งอยู่นิ่งๆ
อยากจะไปเที่ยวที่มันหนาวๆเลยนะคะ
อยากไปเที่ยวทางเหนือ
ขับรถเปิดประทุน ของหอยเขานะไม่ใช่ของผมอะเอาของเขามานะครับเปิดประทุนวนอยู่ในเมือง
นั่งไปกับเยนหลี แล้วก็ใส่เสื้อถักของเยนหลีด้วยใช่ไหมพี่วิลลี่ แต่อยากรู้จังค่ะ เกิดไปเที่ยวแล้ว เสื้อที่เตรียมไปมันอุ่นไม่พอ จะกอดใครหรือหาอะไรมากอดกันดีล่ะคะ
กอดสาวทั่วไปครับกอดสาวที่ให้ไออุ่นกับเราได้
ถามแปลกๆไม่ตอบเลย
อยากกอดลุงซานต้าเพราะว่าจะคริสต์มาสแล้ว
กอดคุณพ่อคุณแม่ครับผมต้องกอดท่านมากๆท่านจะได้อบอุ่นครับ
กอดตัวเองนะคะ กอดผ้าห่มแล้วกันกอดผ้าห่ม
อยากกอดแม่ก่อน เลี่ยงไปทางซ้าย อยากกอดแม่มาเลี่ยงไปทางขวา แล้วก็อยากกอดเยลลี่เอ้ยชอบใจ
อยากกอดพิธีกรดาวกระจาย
คิดอยากจะกอดคนนั้นกอดคนนี้เคยคิดไหมนะว่าอยากให้ใครกอดมากที่สุด
อยากให้กอดพิธีกรดาวกระจาย
ไม่เห็นอยากให้ใครกอดเลยอยากกอดคนนู้นคนนี้มากกว่า
ใครที่อยากกอดก็ให้กอดหมดนะครับ
อยากให้ teddy bear กอดเพราะว่านุ่ม
แม่ค่ะ ไม่ค่อยได้กอดนานเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้น้องหมาที่บ้านกอดเพราะมันไม่กอดที่เรากอดทุกวันเลยแต่มันไม่กอดเรา
ได้อุ่นกายกับอ้อมกอดกันไปแล้วนะคะ แต่หลายคนก็ไม่อุ่นใจ เพราะในใจน่ะยังห่วงใยคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
อากาศที่มันเปลี่ยนไปโดยเฉพาะอากาศเมืองไทยนะครับค่อนข้างมีมลพิษเยอะนะครับ รักษาสุขภาพด้วย
สำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดก็ให้ดูแลตัวเองมากๆด้วยค่ะ
ใครที่มีเสื้อผ้าที่มันแบบมีเยอะแล้วเนี่ยเอาไปให้คนที่เขาไม่มีบ้าง
อย่าคิดว่าแบบพอพรุ่งนี้อากาศหนาวปั๊บเดี๋ยวเราจะปรับตัวไม่ทันนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวไว้ก่อน
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ